สวัสดีค่ะคุณครูที่อยู่ปลายทางทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้เราเจอกันในช่วงเช้าของวันอังคารซึ่งตรงกับวันที่ เท่าไหร่คะ วันที่ 6 เดือน ธันวาคมปี 2554 นะคะเมื่อวานวันจันทร์ตรงกับวันที่ เท่าไหร่คะกิตติศักดิ์
วันที่ 5
วันที่ 5 นึกว่าลืมแล้วยังจำได้นะคะเมื่อวานเป็นวันสำคัญนะคะวันอะไรคะ
วันพ่อแห่งชาติ
เป็นวันพ่อแห่งชาตินะคะหลายๆคนก็คงได้รับทราบนะคะรับรู้เกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับความสำคัญของวันพ่อแห่งชาตินะคะแล้วก็คิดว่าหลายๆคนก็คงรู้อีกนั่นแหละนะคะว่าควรจะทำอะไรบ้างในวันพ่อแห่งชาติทำอะไรบ้างคะ ทำอะไรบ้างคะ นั่งคุย คุยกันทั้งวันเลยไปเล่น เล่นมันทั้งวันเลยหรือทำอะไรคะ ทำอะไรลูกวันพ่อแห่งชาติเราทำอะไรกัน ฮะไปไหว้พ่อนะคะไปไหว้พ่อศิริวัฒน์บอกว่าไปไหว้พ่อแล้วทำอะไรอีก ไปกอดพ่อทุกๆวันที่ผ่านมาไม่เคยกอดพ่อเลยวันพ่อเนี่ยเป็นการถือฤกษ์ดีนะคะเอาวันพ่อเนี่ยบางคนไม่เคยบอกรักพ่อนะคะเมื่อวานก็อาจจะได้มีโอกาสเข้าไปกราบคุณพ่อแล้วก็บอกรักพ่อนะคะบอกว่าไงลูก พ่อรักพ่อ ได้ไหม พ่อรักพ่อจังเลย ได้ไหมคะ โอ้โหไม่คงไม่ได้นะคะไม่ซึ้งเลยนักเรียนเวลาจะบอกรักใครสักคนเราต้องทำไง ฮะ พ่อครับ ผมรักพ่อหนูรักพ่อค่ะนะคะพูดจาให้ไพเราะนะคะเพราะว่าเรา เป็นคนไทยนะคะเราต้องฝึกพูดจาให้ไพเราะและก็มีหางเสียงด้วยถ้าพ่อได้ยินเสียงไพเราะของเราพ่อก็คงจะปลื้มแต่ถ้าพ่อได้ยินเสียงพ่อรักพ่อ ไงคะ โอ้โห พ่อจะซึ้งซะหน่อยซึ้งไม่ได้นะคะด้วยน้ำเสียงที่แข็งแข็งของนักเรียนนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องพูดจาให้ไพเราะนะคะพ่อก็ซึ้งแน่นอนดีใจแน่นอนที่มีลูกนั้นพูดจาไพเราะนะคะ สิ่งดีๆนะคะคุณพ่อก็คงอยากให้เราทำ นะคะสิ่งดีๆคุณพ่ออยากให้เรา ให้เกิดขึ้นกับตัวเราสิ่งไหนที่ไม่ดีเราก็ไม่ควรทำนะคะเพราะสิ่งที่ดีๆนั้นอยู่กับตัวเราไม่ได้อยู่กับพ่อใช่ไหม ใช่ไหมคะเราทำดีสิ่งดีเกิดขึ้นที่เราไม่ได้เกิดขึ้นที่พ่อแต่ถามว่าใครภูมิใจใครดีใจคะ ใครดีใจคะพ่อแม่คุณครูก็ดีใจค่ะที่เห็นนักเรียนนั้นเป็นคนดีเพราะฉะนั้นเลือกทำนะคะต้องรู้จักเลือกในการที่จะทำดีสิ่งไหนไม่ดีไม่ควรทำนะคะขอฝากเอาไว้ให้ทุกคนนั้นเป็นเด็กดีนะคะเพื่อถวายแด่ พ่อหลวงของเรานะคะเอาละตอนนี้เรามาออกกำลังกายกันดีกว่าค่ะนักเรียนทุกคนยืนขึ้นค่ะนักเรียนปลายทางก็ยืนขึ้นค่ะ พร้อมค่ะปรบมือ5 ครั้ง ปรบมือ5 ครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ หัวเราะ5 ที หัวเราะ5 ที แล้วยืนตัวตรง เอาละค่ะไปกระโดดกันดีกว่าออกกำลังกายในเช้าที่แสนจะเย็นสบายในวันนี้ค่ะ สิริวัฒน์สู้
กระโดดขึ้นสายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆกระโดดขึ้นสายตัวไป
ห่างโต๊ะห่างเก้าอี้นะคะ
แล้วหมุนตัวไปรอบๆชูมือซ้าย
เสียงดังโป๊กมาจากทางไหนก็ไม่ทราบ
ชูมือขวา แล้วตบมือพร้อมกันชูมือขวาชูมือซ้าย โค้งคำนับให้กันกระโดดขึ้นสายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆกระโดดขึ้นสายตัวไป
อ้าว
แล้วหมุนตัวไปรอบๆชูมือซ้ายชูมือขวา แล้วตบมือพร้อมกันชูมือขวาชูมือซ้าย โค้งคำนับให้กัน กระโดดขึ้นสายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆกระโดดขึ้นสายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆชูมือซ้าย
อ้าว
ชูมือขวา แล้วตบมือพร้อมกันชูมือขวาชูมือซ้าย โค้งคำนับให้กันกระโดดขึ้นสายตัวไป
อีกครั้งหนึ่งค่ะรอบตัดสินค่ะ
แแล้วหมุนตัวไปรอบๆกระโดดขึ้นสายตัวไป
ตัดสินค่ะ
แล้วหมุนตัวไปรอบๆชูมือซ้ายชูมือขวา แล้วตบมือพร้อมกันชูมือขวาชูมือซ้าย โค้งคำนับให้กัน
สายเอวค่ะ โอ้โหเก่งมากๆนักเรียนปรบมืออย่างดังๆหน่อย นะคะนั่งตัวตรงนะคะนั่งตัวตรงวันนี้กระโดดได้สูงที่สุดเป็นนักเรียน หญิงค่ะมีชื่อว่าเด็กหญิง คะ คนนี้ค่ะคนหลังชยานินนะลูกชื่ออะไรเอ่ย อิสริยานะคะปรบมือกับเพื่อนหน่อยค่ะ วันนี้เป็นแชมป์ ผู้หญิงนะคะแต่ไม่ใช่ อิสริยาไม่ใช่ชยานินนะคะเป็นอิสริยานั่นเองอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ตอนนี้ทุกคนนั่งตัวตรงนะคะเวลานักเรียนออกกำลังกายนักเรียนต้องอยู่ห่างโต๊ะห่างเก้าอี้นะคะเมื่อสักครู่ศิริวัฒน์บอกว่าโอ้โหคุณครูครับเจ็บมาก เจ็บมากอยากจะร้องไห้เหลือเกินน้ำตาแทบจะหล่นแมะหล่นแมะแต่ผมยิ้มสู้ครับผมยังสู้ผมยังกระโดดจนจบเพลงนะคะเนื่องจากอะไรอยู่ใกล้โต๊ะนี่ฟังไว้นะนักเรียนปลายทางอยู่ใกล้โต๊ะและเวียงกระโดดขึ้นไปเต็มที่แล้วขาลงเป็นไงคะ ตอนลงเป็นไงมือฟาดไปกับโต๊ะค่ะนักเรียนต้องระวังนะคะคุณครูย้ำอยู่เสมอว่าเวลานักเรียนออกกำลังกายหรือว่ากระโดดนะคะนักเรียนต้องห่างจากโต๊ะห่างจากเก้าอี้เพราะว่าอุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อใช่ไหมคะ ต้องห่างไว้สักนิดนึงนะคะเพื่อความปลอดภัยของเรานั่นเองนะคะ ขอย้ำอีกสักนิดนึงนะคะในเรื่องของการทำความดีนะคะถวายแด่ ในหลวงของเรานะคะนักเรียนทำความดีวันละ1อย่างได้ไหมลูก ได้ไหมโดยที่ไม่ซ้ำ คงความดีไว้ แล้วพรุ่งนี้ก็ทำเพิ่มมะรืนก็ทำเพิ่มทำเพิ่มทำเพิ่ม ถ้าทุกคนนะคะเป็นคนดีนะคะคุณครูว่าประเทศของเราเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอนนะคะสิ่งหนึ่งที่อยากให้เกิดขึ้นกับทุกๆคนนั่นก็คือในเรื่องของความสามัคคีนะคะความสามัคคีมีการรักกันในครอบครัวรักกันในห้องของเรารักกันทั้งโรงเรียนรักกันทั้งประเทศชาติเราจะต้องมีความสามัคคีซึ่งกันและกันนะคะในหลวงทรงพูดอยู่เสมอใช่ไหมคะว่าอยากให้ประเทศเรานั้นสามัคคีกันนะคะถ้าเรามีความสามัคคีแล้วคนข้างนอกก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะประเทศของเราก็จะแข็งแกร่งเป็นปึกแผ่น นะคะอ้าวมีนิทานในเรื่องเกี่ยวกับความสามัคคีมาฝากนะคะนักเรียนไปดูนิทานค่ะ ไปดูนิทานกับคุณครูเลย นิทานเรื่องนี้ฟังแล้วฟังอีกฟังแล้วก็ฟัง